SDV Team 4, this is Metal 01. Radio check in the blind, over.
Roger, 01, we have you 5 by 5. Phase line Echo secure. We have execute authority.
We're 1 minute out.
Copy that.
Just don't start the party without us.
Almost through.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่แมนฮัตตันนะคะ
Primary entry point is open.
อยู่ในใต้น้ำของ
Stay tight.
ท่าเรือนิวยอร์ก
Easy to get separated down here.
ตอนนี้เราก็อยู่ใต้น้ำ เรากำลังปฏิบัติภารกิจลับนะคะ ซึ่งนั่นก็คือระเบิดเรือใต้ดินของรัสเซียโดยเราจะเป็นคนที่ถือระเบิด
Damn. Think anyone got out?
ไว้นะคะ
Nothing we can do for them now.
ว่ายใต้น้ำลำบากมากเลย
Maintain 295 degrees, 300 meters to link up.
ชะนีคน นี้ก็
Metal 01, got you on the tracker.
เพิ่งลองปฏิบัติภารกิจใต้น้ำครั้งแรกนะคะ
Roger, approaching rendezvous.
เขาบอกว่าตื่นเต้นมาก
The SEAL team should be up ahead.
I see them.
หายใจลำบากมาก
Sub's on the move. Intercept window is closing fast.
เคยแต่ดำ น้ำบรรยากาศสวยๆดำน้ำอยู่ในสถานที่
Roger that, lead the way.
รบสงคราม
Watch your sonar. Russians are laying mines.
เมื่อกี้มีศพลอยอืดด้วยอ่ะ
Eyes on your sonar.
Mine.
Keep it steady.
เว้ย เล่นเกมผีไม่ได้นะเป็นคน กลัวเกมหรือหนังแนวผีมากเฮ้ยหลบอะไรเยอะแยะเลย
Right, right. Got another mine.
ต้องระวังระเบิดด้วย
Clear. Power down, here we go.
Target approaching. Oscar 2, 8 o'clock.
เราต้องหลบระเบิดจรวดขีปนาวุธใต้น้ำนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ต่อไปคือหน้าที่กูใช่ไหม
Wait till she passes.
โอเค รอ หายใจไม่ทั่วท้อง
Okay, go.
โอเค ไปต่อนะคะ
Get in position.
Planting.
เราจะต้องเอาระเบิด
Frost, plant the mine on the sub.
ไปวางตรงนี้ใช่ไหม ปาบเสร็จแล้ว
Mine's armed. Clear out.
Good job. We'll prep the exfil.
จากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ห้องเครื่อง
Going explosive. Hit it. Overlord, this is Metal 01. Sub is surfacing.
ระเบิดแล้ว
Commencing assault.
Roger 01, continue to primary objective. We need control of the sub's missiles.
โอเคขึ้นมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหบรรยากาศเมืองแมนฮัตตันเห็นแต่โทนี่สตาร์ค บินรอบนะคะตอนนี้ตึก พังหมดแล้วนะคะโห สุดยอด หายใจ ต่อไปเราต้องทำไงต่อเนี่ย งงอ่ะ หัวเราอยู่ไหนแซนแมน โอเค ตามเฮียแกนะคะ ยิงอีนี่ปะ โอเคโอ้ โอ้มีเครื่องบินยิงกัน อ้าวไม่นั่งอยู่เฉยๆล่ะ ไปไหนต่อ ย่อลงเหรอ ไปไงต่อวะ ทำไมนั่งกันเฉยๆอ่ะ Enter รอลงข้างล่าง <laughs> โง่ ทางนี้ปะ อ่ะลง ก็ว่าไม่นั่งกันเท่จัง โอเคโหแอบลงก่อนชาวบ้านด้วยนะ โอเคเฮียแกล็อกเปิดประตูละ เนี่ยเท่จริงๆ Sandman baby ตับตับ ไม่ซุ่มอยู่นี่ล่ะ ให้เรานำเหรอ โอ้โหตกใจเกือบยิงผิดแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ พี่ทำอะไร เออ เฮ้ยเชี่ยใครยิง มาจากไหนวะ อ๋อมึงอยู่นี่ โอ้โหนี่เคลียร์ให้หมดเลย น่ารักจุงเบย อุ๊ยเชี่ย โอ้ กลางหัวเลยอะ เขียดเอาปืน โอ้ ระวังหลังให้ละกัน ว้า เคลียร์หมดยัง วิเชีย เปลี่ยนกระสุนแล้วตอนนี้
We have to get to the bridge!
บุกบุกบุก วิ เกือบตาย <gasps> เกือบมากยิงผิดอีกแล้ว เจ็บไหม ผิดทุกตาเลยครู ไปไหนต่อวะพี่ อุ๊ย เกลียดมากสู้ในที่แคบ หมดยัง มันเก็บปืนมั่วให้หมดเลยเนี่ย โอ้โหใส่กระสุนเยอะไปไหน โอ้พระเจ้า ไม่อยากได้ปืนเนี้ย หาปืนก่อน โอ้เหมือนกันหมดเลย มาไงต่อวะ เออรออยู่หัว อ้าวแล้วมานั่งอะไรตรงนี้อ่ะ พี่จะให้หนูไปไหน งงแล้วไปนี่ปะ ขึ้นเหนือเนาะ วิเชี่ย เอาอยู่นี่ โอ้แล้วมันก็ให้กูอ้อม
Charge on the door.
ปาบ จ้ารอจ้านี่อุ้ยไม่กูหลบเลยนะ yes เก ไอ้มัน slow motion ทำไม เอาไปต้องทำเป็น slow motion ด้วย เย็ดเก้โคตรหา
All right, I got the launch keys. Overlord, this is Metal 01.
จะเอ๋
I send checkpoint Neptune over.
จ้ะ
Roger 01, copy Neptune.
พระเอก ไหนดูหน้าสิ
Key, and I'm accessing the launch codes now.
เงยหน้ามา
Grid coordinates follow.
โหทำงานอย่างเดียวเลยนะเบื่อจังเลยผู้ชายเคร่งเครียดแต่เรื่องงานเนี่ย
Tango, Whiskey, 0, 5, 6, 6, 2, 8.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet.
<laughs> ไม่สนเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานเนี่ยเบื่อเบื่อ
Frost, get on the console.
อันนี้ใช่ปะ ปาบ ไข่ให้นะเจ๊
2, 1, turn.
ปาบ
Overlord, missiles armed and launching.
โอเค ปล่อย missile แล้ว
Roger, SEAL team is in position for exfil.
อุ้ยไวว่ะว้าเปาหรอเลี้ยวขึ้นบันไดไปแล้วอ่ะ โอเคนะครับ ตามเขาไป ปาบ อยู่ไหนกันหมดอะ โอ้โห เรือ โอ้โห บรรยากาศ พระเจ้า อ้าวเวนเกิดอะไรขึ้น ไม่มาตามชาวบ้าน <laughs> ทำไมโดนเริ่มใหม่อ่ะ อ่ะโก้โอเค เกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคตรงไหน กำลังตะลึงเรื่องเมืองอยู่ ออกขึ้นเรือ ก็ว่าไปไหน ให้ใครขี่ กูอีกแล้ว
Frost, punch it! Missiles launching!
กูอีกแล้ว ทำที่กูตลอดอ่ะ โอเค ที่รักยิงไป เมียช่วย โอ้โห ไททานิก กลัว โอ้โห ชีวิตจริงนี่ขี่สปีดโบ๊ทไม่เป็นนะเนี่ย
Missiles coming in!
เพราะว่ามันบังคับยากมาก
Keep on going, Frost!
โอเค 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 อุ้ย อุ้ย เค็ม เค็ม อุ้ย อู้
Shoot the mines!
เชี่ย มึง ทำเรือกู อี บอกแล้วนี่มือใหม่นะหัดขับนะเนี่ย ขับได้ด้วย ยิงได้ด้วยอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะเทพขนาดนี้ ยอดไปเลยครับพี่น้องครับ ว่าทำไมเกมแม่งดังนะครับ ทำให้ผู้เล่นเทพไปเลย เฮ้ย เชี่ย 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 เข้าเสา เชี่ย อุ้ยอุ้ย
Metal 01, we are feet wet.
ตื่นเต้นตื่น เต้น ไม่เคยเล่น เฮ้ยเฮ้ยชนชนปาบ โห อ้วกแตกเมาเรือ นี่หนูจะมาทำอะไรเนี่ย
Overlord, mission complete. All Eagles accounted for.
ทหารสาวมือใหม่อย่างฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้
Roger, Metal 01. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your AO. All primary threats neutralized.
เสร็จแล้วใช่ไหมภารกิจนี้
Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord. Sandman out.
ลาก่อนแมนฮัตตัน